ที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอก GM ของ Free Fire เลยอะนะ
ใช่ใช่เขาชื่อ GM โป้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
อ๋อ
มีคนเล่นเกมนึงบอกว่า skin ปืนเกมเราจุ่มถังสี ต้องถามมากกว่าว่า ต้องถามว่ามากกว่าว่า skin ปืนเกมไหนจุ่มถังสี skin ปืน Free Fire อ่ะ เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยน stat ด้วย แต่ skin ปืนบางเกมอ่ะ เปลี่ยนแต่สี stat ไม่เปลี่ยน
ไปดูมัน
เติมอะไรวะเติมซื้อ
เดี๋ยวผมไปดู
skin ปืนได้ stat ของเป็นได้ stat แถม
แล้วต้องถามมากกว่าว่า skin ปืนเกมไหนที่เขาจุ่มถังสีย้อมสีมาขายมากกว่า ฮะ ของเราเนี่ยเปลี่ยน stat ด้วยนะ
เขาพูดประมาณว่า ประมาณว่า
เขาแขวะ
เกม PUBG
ไอ้ PUBG
อ่ะเออเขาแขวะ PUBG เกม PUBG อ่ะเหมือนหลอกย้อมแมวขาย ป
skin ไม่เพิ่ม stat
ืน เพราะว่าได้แต่แบบได้แต่สีปืนอ่ะได้แต่เปลี่ยนสีปืนแต่ไม่ได้ stat ก็คือ stat ปืนถ้าพูดเป็นภาษาแบบง่ายๆก็คือ
เพิ่ม damage ปืนหรือเพิ่มอัตรา
เพิ่ม ก็งงว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกเกมความเท่าเทียมมันจะอยู่ตรงไหนวะ
กูก็
ด่ากันทำไมอะครับ ถึงด่ากันไป เกมคุณก็ไม่ดังหรอกครับ พวกคุณสองคน อย่าด่ากันเลยครับ ยิ่งด่าเกมพวกคุณได้รับผลเสียนะครับ คุณอาจจะไปโหลด PUBG Mobile ก็ได้นะครับ ถึงคนอาจจะไปโหลด Free Fire มากก็ได้นะครับ ถึงคุณมาด่าเกม แต่ละคนอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะครับ ผมคืออยู่ส่วนกลางนะคน ผมอยู่ส่วนกลางนะคน ผมไม่เคยเอาเปรียบใครนะคน แม้แต่สายฟรีผมก็แทบจะไม่เคยเอาเปรียบนะครับ แล้วพวกคุณมาเอาเปรียบอย่างเงี้ย ผมคงไม่เล่น เกมพวกคุณหรอกครับ ถ้าพวกคุณโดนเกม Free Fire ปลอมด่า ว่าคุณจะรู้สึกไงครับ ทั้งที่เกม Free Fire ปลอมมันก็ปลอมแหละครับ ผมว่า ทุกคน ผมว่าพวกคุณ ร่วมมือกันเถอะครับ เพราะพวกเราจะได้เสริมสร้างเกมทุกเกม ให้มันใหญ่หลวง และเกมพวกคุณก็จะได้มาอยู่ที่1หรือไม่ก็ที่2ที่3ครับ ผมขอร้องล่ะครับร่วมมือกันเถอะ ไปครับ